เล่นอย่างมีสตินะครับแล้วจะมีสตางค์นะครับไม่ต้องตาม ทุกหวยนะครับตามที่อาจารย์เน้นก็พอ ฮานอยลาวอาจารย์เน้นไทยอาจารย์ก็เน้นแต่ว่าพักนี้แทบจะไม่เข้านะครับอยากบูชาปู่เวทค่ะนะครับอยากบูชาทักกดลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับได้เข้ากลุ่มแนวทาง VIP อาจารย์ด้วยนะครับได้เข้ากลุ่มแนวทางอาจารย์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ใครเห็นตอนทุ่มหนึ่งอาจารย์ว่าแล้วอาจารย์ต้อง โพสต์ผิดวันที่อัตโนมัตินะครับวันที่อาจารย์ไปกรุงเทพที่หวยลาวเข้า18นะวันก่อนวันพุธนะครับ ตั้งวันที่ผิดจริงๆนะครับเห็นไหมทุ่มหนึ่ง อาจารย์ขับรถมาถึงขอนแก่นมันโพสต์อัตโนมัติเองนะครับคนกดไลค์500นะครับแต่อาจารย์ขับรถมาจอดรถค่อยมาเห็นนะครับว่าแล้วต้อง แจ้งผิดนะครับขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ใครเห็นแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ มีโชคกันทุกคนนะครับ บอลเอ้ยถ้า88มากมือว่านแหลมเลย คนทักมาเยอะมากนะครับมาขอหลังบ้านด้วยส่วนตัวได้ส่วนตัวด้วยนะครับบางทีก็ ไม่ได้ให้ส่วนตัวนะครับเพราะว่าหน้าเพจก็ลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ หน้าเพจอาจารย์ลงให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับอาจารย์ก็เลยไม่ค่อยได้ส่งให้ส่วนตัวนะครับถ้าส่งให้ส่วนตัวก็ได้เคยให้ก็อาจารย์ก็ต้องให้ทุกวันนะครับบางวันอาจารย์ก็ไม่ได้สะดวกนะครับบางทีอาจารย์ก็ลงให้แอดมินตั้งแต่เช้าแอดมินก็ส่งให้ช่วงบ่าย นะครับ เก่งมากค่ะอาจารย์ แต่วันนี้เอาแต่ตัวกลัวเสียใจนะครับ นี่นะครับฮานอยฮานอยใครที่ ลาวพูดผิดนะครับลาว มาเต็มเต็มจ้านะครับ วันนี้นะครับวันนี้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ วันนี้มั่นใจนะครับหวยลาวนะครับวันนี้อาจารย์มั่นใจนะครับ นี่นะครับ อันนี้มันรุ่น6แล้วแหละดูนี่นะครับ ฟัน6นะครับใบแนวทางอาจารย์มาไม่ทันค่ะนะครับวันอาทิตย์นี้เลี้ยงโรงทาน ที่วัดบ้านค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นี่นะครับ ใบแดงฟัน0นะครับ04 00 07 09นะครับ3ตัว409นะครับใบขาวฟัน6นะครับฟัน6เม็ดเดียว60 3ตัว606นะครับ3ตัว606นะครับ ใครมาไม่ทันแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวลงให้หน้าเพจนะครับเดี๋ยวลงให้หน้าเพจ เดี๋ยวโพสต์เลขเข้าก่อนนะครับ ขอลาครับจานเพิ่งมาครับ พี่น้องรัก เดี๋ยวลงให้หน้าเพจนะครับใครที่มาไม่ทันนะครับ นี่นะครับใครที่มาไม่ทันนะครับแคปหน้าจอเอาได้เลยนะครับ28863เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับอาจารย์ลงให้แล้วนะครับเดี๋ยวส่งให้ใบแดงค่ะอาจารย์ เดี๋ยว สวัสดีครับอาจารย์คนเก่งและใจบุญนะครับป้าใจมหาศิลป์นะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวลงให้ในกลุ่มนะครับกับหน้าเพจนะครับเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มกับหน้าเพจนะครับใครที่ไม่ทันรอเอาหน้าเพจอาจารย์ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาแล้วนะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่หลังหวยลาวออกนะครับต้องได้มากรีดแน่นอนนะครับต้องได้มากรีดแน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับ